ท่านอย่าเพิ่งคุยนะคะท่านฟังก่อนท่านจะได้รับทราบว่าดิฉันได้พูดอะไรให้กับท่านฟังบ้างนะคะท่านจะได้บอกว่ามันไม่ชัดเจนอย่างไรเพราะที่ดิฉันได้ตอบท่านไปนี้ถือว่าเป็นความชัดเจนแล้วก็มีกำหน,กำหนดการกรอบการทํางานอย่างชัดเจนแล้วด้วยค่ะอยากให้ท่านฟังให้ชัดเจนนะคะดิฉันเองอยากที่จะเห็นพี่น้องประชาชนมีกําลังใจที่ดีอยากที่จะเห็นข้าราชการได้ทํางานด้วย ความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ต้องมีภาวะกดดันจากทางโซเชียลนะคะว่าทำงานหนักมากแต่โซเชียลไม่ได้เอาไปออกให้คนอื่นเห็นเลยแต่ในขณะที่บางคนไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่โซเชียลเยอะทั่วประเทศไปหมด อันนี้มันเป็นการบั่นทอนจิตใจของผู้ทำงานหน้างานจริงๆเั็นก็อยากให้ท่านได้ปรับแนวความคิดเสียใหม่ว่าในขณะนี้ทุกๆหน่วยงานค่ะลงไปในพื้นที่แล้วก็อยากที่จะเห็นพี่น้องประชาชนนั้นได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดแล้วก็สถานการณ์กลับคืนมาสู่ปกติโดยเร็วก็ขอให้ท่านได้วางใจนะคะแล้วก็ได้ช่วยกันทำงานช่วยกันตรวจสอบแบบนี้ดีแล้วค่ะแต่ว่าขอให้เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะค่ะ อ้หมายจากทางท่านนายกรัฐมนตรีแพร์ทองทานชินวัตรและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชานวีรกูลให้ได้ตอบคําถามของทางท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านถากูลยะแสงที่มีความเป็นห่วงเป็นใยในสถานการณ์น้ําท่วมภาคเหนือในขณะนี้ค่ะถ้าจะเห็นการทํางานของทางภาครัฐนะคะเราประเมินสถานการณ์อุทกภาายัยดินโคลนถลม่มที่เกิดขึ้นในภาคเหนือขณะนี้อยู่ในระดับรุนแรงมาก เป็นภาวะที่พี่น้องประชาชนนั้นได้รับผลกระทบอยู่ในระดับรุนแรงสูงแล,แล้วค่ะเป็นเรื่องที่จําเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทุกๆภาคส่วนจะได้มาช่วยเหลือกันในภาวะที่พี่น้องประชาชนประสบปัญหาอยู่ฉันก็ต้องเรียนว่าทุกๆกกระทรวงนะคะที่ได้ทํางานร่วมกันจะเห็นถึงการลงพื้นที่อย่างแข็งขันอย่าง ที่ของทางท่านรัฐมนตรีทุกๆกระทรวงท่านรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงทางท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้มีการสั่งการอยู่ที่จุด ที่เกิดเหตุด้วยนะคะแล้วก็ในทุกๆวันเราได้มีการอัปเดตข้อมูลสถานการณ์ของพี่น้องประชาชนที่ได้ประสบปัญหาอยู่อย่างต่อเนื่องในจุดไหนที่ต้องมีการเฝ้าระวังในจุดไหนที่จะต้องเตือนให้มีการเตรียมพร้อมในจุดไหนที่จะต้องให้พี่น้องนั้นอพยพออกจากพื้นที่ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ตึงกําลังแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะในส่วนของการคาดการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหน้าง,งานด้วยเราจะเห็นว่าในขณะนี้ค่ะมีพายุหลายลูกนะคะมีในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่อง มันจึงทาให้เราเห็นภาพของความสูญเสียของพี่น้องประชาชนอย่างท่านสสยะถากูลนะคะได้ลงไปในพื้นที่ของเชียงรายที่ท่านได้ดูแลรับผิดชอบอยู่ก็ได้เห็นถึงความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนได้เห็นถึงซากป,ปลักหักพังได้เห็นถึงโคลนที่ยังทิ้งอยู่ในพื้นที่แม้ว่าฝนจะผ่านไปแล้วเห็นแล้วค่ะในสิ่งที่ท่านกังวลและสงสัยว่าภาวะปกติของเราเข้าใจตรงกันหรือเปล่าดิฉันคิดว่ามันเข้าใจไม่ยาก ก่อนที่พายุมาเป็นยังไงหลังจากที่พายุผ่านไปการเข้าดูแลส้มแซมบ้านของพี่น้องประชาชนการดูระบบสาธารณภคให้กลับมาใช้ได้ด้วยดีนั่นก็คือสิ่งที่เราตั้งหวังแล้วก็มุ่งมั่นจะทําให้เร็วที่สุดแต่แน่นอนค่ะอย่างที่ฉันเรียนไปว่าอุทกภัย รวมถึงน้ําป่าที่เข้ามาอย่างหลากมากในขณะนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เราพบกันอยู่เป็นประจำทุกๆปีไม่ใช่สิ่งที่เราจะประเมินสถานการณ์ได้ต่ําว่าทุกๆอย่างจะกลับมาเป็นสภาวะปกติภายใน7วัน10วันหรือ1เดือนแต่เราจะต้องทํางานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สภาวะปกติของพี่น้องประชาชนในการอยู่อาศัยนั้นกลับมาโดยเร็วที่สุดอย่างที่เราคิดเห็นไม่ต่างกันค่ะที่ทุกฝ่ายทุกหน่วยราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนจะต้องช่วยกันทำงานอยู่ในขณะนี้ และในส่วนที่ท่านกังวลและสงสัยนะคะในเรื่องของการเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้เป็นโอกาสดีที่ดิฉันจะได้ให้ทราบว่าในส่วนของงบประมาณนะคะที่เราได้เตรียมไว้มีถึง3ส่วนใหญ่ๆด้วยกันส่วนใหญ่สุดแน่นอนคะ่ะที่ดิฉันต้องบอกว่าเราได้รับทราบว่ารัฐบาลน,นั้นทางานอย่างรวดเร็วแล้วก็ เรียกว่าอยากที่จะให้เม็ดเงินนั้นได้ลงไปถึงพี่น้องประชาชนอย่างเร็วที่สุดนั่นก็คือในส่วนของ3,045ล้านบาทนะคะที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีได้อนุมัติงบกลาง,งไปเราอยากที่จะโอนวันนี้ปุ๊บแล้วก็ถึงมือพี่น้องประชาชนพรุ่งนี้เลยค่ะแน่นอนว่ากระบวนการแล้วก็ปรเซสต่างๆนั้นยังต้องปฏิบัติตามอยู่เรายังมีหน่วยงานรับหน่วยงานรัฐอื่นๆที่คอยติดตามการทํางานของรัฐบาลในเรื่องของการใช้จ่ายเงินงบประมาณในส่วนนี้เราไม่สามารถที่จะทําได้ตามใจชอบว่าได้เงินแล้วส่งตรงได้เงินแล้วส่งไปเลย แต่ดิฉันไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะในภาวะที่เราเรียกว่าวิกฤตแล้วก็พี่น้องประชาชนรอความช่วยเหลือค่ะเรามีการเร่งรัดนะคะให้ในเรื่องของการทํางานเป็นไปอย่างเร็วที่สุด ฉันขออนุญาตอธิบายในส่วนแรกนะคะในเวลาที่จำกัดอยู่ในขณะนี้3045ล้านบาทค่ะที่เราได้อนุมัติลงไปอันนี้หมายถึงทั่วประเทศทั้ง57จังหวัดที่เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติที่ได้ประกาศออกมาแล้วแต่ที่ฉันเป็นกังวลอยู่ในขณะนี้ค่ะทั้งทางภาคเหนือนะคะเชียงม่เชียงรักเชียงใหม่เชียงรายลำปางค่ะเรามีการสกบเข้ามาในพื้นที่นะคะที่จะทําให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับดูแลได้รับการดูแลอย่างตรงจุดอย่างที่บอกไปค่ะในเกณฑ์ในส่วนของ5000 เจ็ดพันเก้าพันถามว่าเพียงพอไหมไม่เพียงพอค่ะตู้เย็นเครื่องเดียวสูญเสียก็ห้าพันแล้วนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอีกเป็นจํานวนเท่าเท่าเท่าไหร่เยอะมากนะคะแต่เป็นความจําเป็นค่ะที่เราจะต้องดูแลพี่น้องทุกๆคนให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงฉันแล้วในส่วนแรกที่ทางพี่น้องประชาชนจะสามารถได้รับเลยนั่นก็คือเป็นแบบปูพรมนะคะห้าพันบาทในเบื้องต้นในสัปดาห์นี้นะคะที่เราใช้เกณฑ์ที่เคยได้ประกาศมาจากการขอมติคอรมในครั้งที่แล้วแล้วหลังจากนั้นค่ะ มีแนวโน้มว่าเราจะสามารถของ,งดเว้นนะคะหรือว่ากําหนดหลักเกณฑ์ใหม่ภายใต้มติของคอรมอในอังคารหน้านี้ให้เป็นอัตรา9,000บาทนะคะเบื้องต้นก่อนทะนั้นสิ่งที่จะต้องมาพิสูจน์ในเรื่องของการประสบภัยในระยะเวลา1วันถึง7วันก็จะอยู่ในเกณฑ์เดียวกันทุกคนได้รับผลกระทบคือน้ํามาอย่างเร็วใน1วันนี้แม้วันที่2วันที่3าน้ําจะไปแล้วนะคะแต่ความสูญเสียเกิดขึ้นเราก็จะสามารถใช้เงินจํานวนนี้ชดเชยได้ทันที ฉันคิดว่าในข้อมูลส่วนนี้คะ่ะผู้สื่อข่าวเองรวมถึงทางรัฐบาลเองก็ได้นําเสนออย่างครบถ้วนนะคะท่านสามารถที่จะดูเพิ่มเติมได้ว่าช่องทางของการเงินจะไปอย่างไรนะคะมันต้องมีการตรวจสอบจากทางปพ,พจังหวัดส่งมาที่ทางส่วนกลางนะคะหลังจากนั้นก็จะอนุมัติเงินนะคะจากกรมบัญชีกลางไปสู่ธนาคารอมสินแล้วก็จ่ายตรงให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยได้ทันทีดิฉันคิดว่าตอนนี้ทุกคนได้เร่งทํางานและเราก็หวังว่าในสิ่งที่ท่านกังวลว,ว่าจะต้องมีกรอบ90วันไหมถึงจะได้เงินนะคะดิฉันขอให้ลืมตัวเลขตัวนั้นไปนะคะพรุ่งนี้ เราจะเห็นว่าจะมีพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยส่วนหนึ่งจะสามารถรับเงินเยียวยาจากงบกลางได้ทันทีค่ะ นี่คือส่วนแรกนะคะที่ฉันได้ชี้แจงให้ท่านท่านทราบในส่วนที่2ค่ะที่เราจะมีการเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของเ,ออเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ท่านได้กล่าวตัวเลขมานะคะว่าถ้าหากว่าเสียหายทั้งหลังนะคะอยู่ที่2 3 0 0 0 0บาทเนี่ยเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ถ้าหากว่ามีการพิสูจน์แล้วก็การรวบรวมข้อมูลจากทางพื้นที่มาแล้วยังมีกรณีเสียชีวิตด้วยนะคะกรณีที่เสียชีวิตเนี่ยที่ฉันจะขออนุญาตได้นําเรียนว่าทาง กองทุนนี้ค่ะจะสามารถที่จะชดเชยได้นะคะในอ,อ,อัตรา50,000บาทนะคะอันนี้ไม่ใช่เพียงเฉพาะคนไทยนะคะชาวต่างชาติถ้าหากว่าเสียชีวิตก็จะได้รับเงินดูแลตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะต่อไปนะคะท่านประธานคะในส่วนของเงินกองทุนที่ทางท่านเองมีความกังวลว่าเราจะออสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหม มันมีเกณฑ์ของมันนะคะแต่ที่ฉันจะให้ท่านสบายใจก็คือนอกจากเงินกองทุนค่ะอีกตัวหนึ่งเรามีก็คือเงินทดลองราชการที่ทุกจังหวัดเบื้องต้นไม่ว่าจะเกิดเหตุไม่เกิดเหตุเรามีอยู่แล้ว20ล้านบาทที่ทางจังหวัดสามารถใช้จ่ายได้ทันทีนี่คือความยืดหยุ่นแล้วก็การปรับตามสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่นะคะจังหวัดเชียงรายเราได้อนุมัติเงินทดลองราชการนี้ไปเพิ่มเติมแล้วนะคะเป็นจํานวน100ล้านบาทอย่างที่ท่านเองหน้าที่จะได้ทราบว่าทางจังหวัดนั้นสามารถที่จะเบิกจ่ายในการที่จะเข้าไปช่วยเหลื เยียวยาทั้งในเรื่องของการดูแลรักษาบ้านเรือนนะคะการซ่อมแซมการใช้เหตุฉุกเฉินนะคะก็สามารถที่จะใช้เงินในส่วนนี้ได้เลยดังนั้นคิดว่ากองทุนหนึ่งที่ดูเหมือนได้จํานวนหนึ่งแต่ก็สามารถที่จะได้เพิ่มนะคะในอัตราที่กําหนดไว้เข้าไปจากอีกส่วนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่ที่ฉันบอกคะ่ะวันนี้เรามี3ส่วนนะคะที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะได้รับความร่วมมือนะคะไม่ว่าจะเป็นจากทางหน่วยงานทางกระทรวงหลายๆกระทรวงไม่ว่าจะเป็นพอมอดิฉันเองได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็มอบเงินทันทีค่ะในส่วนของกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุนะคะกลุ่มที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตเนะะี่ยค่ะทางพอมอได้ลงไปดูแลในจังหวัดอย่างครอบคลุมแล้วด้วยนั้น้าจะเป็นหลายๆส่วนที่เข้ามาประกอบกัน ท่านเองอาจจะกังวลว่าแล้วจะเป็นการใช้งบประมาณที่ซับซ้อนหรือไม่หน่วยงานนั้นก็จ่ายหน่วยงานนี้ก็จ่ายยังคิดว่าในภาวะเช่นนี้เราควรที่จะคำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญแล้วก็สูงสุดค่ะหน่วยงานไหนที่สามารถดำเนินการอนุมัติเงินได้ทันทีนะคะโดยเข้าเกณฑ์ตามข้อบังคับที่กำหนดไว้เราก็มีการสั่งการว่าขอให้ทำให้เร็วที่สุดด้วยเช่นเดียวกันต่อไปค่ะท่านประธานคะที่ฉันจะขออนุญาตให้ข้อมูลนะคะในส่วนของอการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรค่ะ เราได้เห็นภาพของความเสียหายนะคะของพืชไร่นะคะต่างๆที่มีน้ําท่วมแล้วก็หลากที่รุนแรงดิฉันเองได้สอบถามนะคะทางเกณฑ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ซึ่งตัวเลขที่ท่านมีก็ เป็นตัวเลขที่เราเคยใช้มาก่อนแล้วนะคะในส่วนของการปรับแล้วก็อยู่ในระหว่างโปรเซสที่ขออนุญาตเพิ่มเติมในขณะนี้ค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นข้าวที่ชันเคยบอกว่ามันประมาณ 1, 3 4 0บาทเนี่ยค่ะในขณะนี้เราก็จะมีการปรับนะคะมาอยู่ที่ประมาณ2,200บาทซึ่งทางกรมบัญชีกลางนะคะก็มีการประสานกันกับทางกระทรวงเกษตรอยู่แล้วก็เราใช้เราใช้เกณฑ์นในเรื่องของเพิ่มตามต้นทุนการผลิต ต่อไล่ด้วยนะคะนี้ก็คิดว่าหน้าที่จะได้รับการอนุมัติรวมถึงได้รับการดูแลแต่ปัญหาที่ที่ฉันจะต้องสื่อสารต่อไปนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรเองที่ยังไม่ได้ไปปรับปรุงบัญชีนะคะหรือว่ายังไม่ได้ไปอัปเดตในเรื่องของอาการประกอบการไม่ว่าจะเป็นพืชไร่สวนนานะคะหรือว่าทําการประมงทาการปศุสัตว์เนี่ยค่ะก็ขอให้ที่น้องเกษตรกรเนี่ยค่ะได้ไปปรับปรุงบัญชีด้วยเพื่อที่จะให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วเพราะถ้าหากว่าท่านไม่ได้ไปปรับปรุงบัญชีอะค่ะ เวลาที่ท่านเกิดเหตุฉุกเฉินที่ท่านไม่คาดคิด ในกรณีเช่นนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงใช้เวลาในการที่จะรวบรวมเอกสารนั่นก็หมายถึงการช่วยเหลือเยียวยาที่อาจจะต้องใช้เวลานานเกินไปด้วยท่นนี้วันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าน้ําที่ภาคเหนือเรามีเป็นปริมาณที่สูงมีจํานวนมากก็อยากที่จะให้ทางพี่น้องเกษตรกรนะคะได้เตรียมพร้อมรับในส่วนนี้ในการที่จะให้ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือจากทางภาครัฐต่อไปค่ะฉันคิดว่าในเวลาที่จํากัดนะคะเราให้ข้อมูลที่ตรงประเด็นกับพี่น้องประชาชนและถ้าหากว่า มีอะไรที่เป็นข้อสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามกลับเข้ามาได้ฉันไม่แน่ใจว่าคําถามข้อต่อไปของท่านจะมีในส่วนของการเตือนภัยหรือไม่นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าการเตือนภัยในขณะน,นี้จากทางภาครัฐนะคะได้มีระบบ s อสนะคะท่านเองอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะที่เราคาดหวังไว้มันไม่ใช่ SMS นะมันจะต้องเป็นในส่วนของเซลล์บอสแคนส์ที่ท่านได้อธิบายในเรื่องนี้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าเซลล์บอสแคนส์ค่ะเราอยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ,จ,จ้างระบบนะคะซึ่งจะเสร็จ ภายในต้นปีหน้าแล้วก็จะสามารถใช้ได้อย่างสมบูรณ์ภายในกลางปีหน้าคือปี68นั้นสิ่งที่เราล้อนอกไปตอนนี้ค่ะในเรื่องของชดหมายเสจเนี่ยคือสิ่งที่เราทําได้เลยทําทันทีก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงดีนะคะทางกะสะทอชอทางโอเปอเรเตอร์ที่ได้ให้ความร่วมมือทํางานกาันจนเราสามารถที่จะส่งสัญญาณเตือนภัยผ่านทางมือถือด้วยระบบ SMS ตามพื้นที่ของที่ประสบภัยได้แล้วในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาค่ะในคําถามแรกดิฉันขออนุญาตกับเรียนรรท่านประธานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะครับขอบคุณครับ,บค,ค,คาถามที่สองครับขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีครับก็ยังไงที่ท่านแจ้งมาว่าวันพรุ่งนี้นะครับที่เงินเยียวยาชดเชยจะได้เริ่มแจกจ่ายเข้าไปถึงมือพี่น้องประชาชนเนาะแล้วยังไงผมคอนะครับว่าจากการสํารวจคน ของความเสียหายเนี่ยครับยังไงก็ขอให้เร่งรัดแล้วขอท่านรัฐมนตรีครับตอบเน้นชาชาครับว่ารายสุดท้ายที่จะได้เงินชดเชยจะได้วันไหนนะครับแล้วก็คําถามขอขอสไลด์ด้วยนะครับมีภาพเหตุการณ์ในพื้นที่ครับไฟสื่อครับโอเคอันนี้เป็นเขตของพื้นที่เชียงใหม่กับลำปางนะครับความเสียหายหนักครับที่แม่อายแล้วก็อําเภอฝางของเชียงใหม่ครับแล้วก็พื้นที่ลำปางครับขอสไลด์ต่อครับ ตรงนี้ของชิงรายนะครับพื้นที่ของอำเภอแม่สายจังหวัดชิงรายครับลักษณะพื้นที่คือโดนตักษหนาโคลนถล่มครับโคลนสูงประมาณ1เมตรถึง2เมตรครับครับแล้วก็ไอ้ภาพฝั่งขวาก็เป็นของอำเภอเมืองเชิงรายครับครับต่อเลยครับโอเคต่อเลยครับโอเคเดี๋ยวทุกท่านดูคลิปนะครับตรงนี้คือไอ้บ้านห้วยหินล้านในครับตำบลบ้านโป่งจังหวัดชิงรายครับ ความเสียหายค่อนข้างหนักครับในชุมชนนี้แล้วก็หลายๆชุมชนรอบๆข้างเคียงก็เสียหายหนักเช่นกันครับอย่างหมู่บ้านของห้วยไซขาวครับบ้านเรือนประมาณ13หลังคาครับที่โดนน้ําพาบ้านที่เขาอยู่อาศัยออกไปครับโอเคครับเข้าคําถามท,าที่2นะครับสําหรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจการค้าการขายท่านมีวิธีการอย่างไรที่จะผ่อนคลายความกังวลเรื่องน้สินของผู้ประกอบการที่มีแนวทาง ที่จะมีแนวทางในการช่วยเหลือนะฮะเรื่องเงินทุนอัตราดอกเบีย้ยต่ำๆครับให้เขาฟื้นฟูแล้วก็ท่านจะกระตุน้นความเชื่อมั่นสร้างแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวได้กลับมาเที่ยวและจัดสัมมนาที่เชียงรายอย่างไรท่านมีมาตรการให้กับนักท่องเที่ยวที่มากับกับทั้งทัวร์หรือรวมถึงที่จะมาในช่วงฤด,ดูหน้าหนาวเนี่ยครับจะช่วยเรื่องมาตรการช่วยลดหย่อนภาษีได้หรือไม่นะครับในฐานะท่านเป็นรัฐบาลท่านจะช่วยผู้ประกอบการและทาให้เศรษฐกิจเชียงรายกลับมาได้อย่างไรครับ ครับท่านรัฐมนตรีขอถามที่สองครับขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันธีละละรลักษ์สันเวัน,นิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ในส่วนที่ทางท่านเองอาจจะอยากทราบนะคะว่าเราเองจะทําให้การเยียวยาเป็นไปด้วยรวดเร็วที่สุดอย่างไรนะคะอย่างที่ฉันบอกไปว่าในส่วนของการเริ่มต้นนะคะเราได้ดําเนินการแล้วทั้งในส่วนที่อยู่ในงบกลางด้วยนะคะงบกองทุน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยหรือแม้แต่เงบที่เป็นทดลองราชการด้วยเนี่ยเรามีการดําเนินการอยู่ถ้าหากว่าท่านจะให้ที่ฉันได้ตอบ,ตอบช้าๆนะคะที่ฉันก็จะขออนุญาตได้พูดให้ช้าๆแล้วก็ได้บอกกับท่านว่าในในกรอบอะคะ่ะของทางข้าราชการะนะคะที่ได้มีการกําหนดไว้นะคะสามารถที่จะนับได้ตั้งแต่วันที่เราประกาศนะคะในเขตพื้นที่ภัยพิบัต,ติต่างๆซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะแล้วเนี่ยในส่วนที่เกิด เกิดความเสียหายในขณะนี้ค่ะมันมีความแตกต่างของพื้นที่แต่ละพื้นที่ด้วยนะคะบางพื้นที่เกิดช้านะคะบางที่บางพื้นที่เกิดก่อนหน้านี้เนี่ยดิฉันก็อาจจะต้องให้ทางท่านเองได้ทําความเข้าใจในพื้นที่ประสบภัยให้ได้ชัดเจนว่าไม่ใช่พื้นที่ทุกพื้นที่เกิดพร้อมกันหมดแล้วเราจะได้ช่วยทุกอย่างพร้อมกันหมดในแต่ละพื้นที่เลยได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะดิฉันก็จะต้องขอเป็นกรอบนะคะในส่วนของที่ดิฉันได้กล่าวไปว่าถ้าในระเบียบของทางข้าราชการนะคะก็ได้กําหนดว่าไม่เกิน90วัน ะะแต่แน่นอนค่ะดิฉันยังย้ําเตือนว่าเราจะทําให้เร็วที่สุดแน่นอนค่ะแล้วก็อีกนิดนึงนะคะท,ท่านประธานคะในส่วนของพรุ่งนี้นะคะที่เราจะได้ จ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับพี่น้องพี่ประสบภัยในส่วนแรกนะคะก็จะอยู่ที่อำเภอแม่สายนะคะจังหวัดเชียงรายก็จะเป็นในส่วนที่ทางพี่น้องประชาชนนั้นได้รับผลกระทบสูงแต่แน่นอนว่าทุกๆพื้นที่เราดูแลอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็จะทําให้ครอบคลุมโดยเร็วที่สุดแน่นอนค่ะในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่ฉันขออนุญาตใช้เวลาอีกสักนิดนึงจากคําถามที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะก็แน่นอนค่ะการทํางานของทุทกๆกกระทรวงนะคะกระทรวงการท่อง,ทองเที่ยวเองเราเองก็อยากที่จะให้ทางชาวต่างชาติได้กลับมานะคะทเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะ ยิ่งในพื้นที่ที่เป็นเส้นทางธรรมชาติต่างๆเนี่ยค่ะที่พี่น้องประชาชนนั้นจะต้องร่วมกันฟื้นฟูนให้กลับมามีสภาพดังเดิมในวันนี้เราเราทำงานกันอย่างเรียกว่าไม่มีเวลาพักนะคะเพื่อที่จะให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นโดยเร็วทางกระทรวง อวอดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะที่เราได้ลงพื้นที่พร้อมกันมาเนี่ยค่ะก็ได้มีการให้ทางน้องๆอ,อาชีวะเทคนิคต่างๆเข้าไปช่วยซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่เป็นการแบ่งเบาภาระให,ให้กับพี่น้องประชาชนทางกระทรวงพอมอ,อย่างที่ดิฉันได้บอกไปว่าก็ได้มีการเชยให้กับทางกลุ่มเปราะบางนะคะไปแล้วเป็นจํานวนหลายร้อยครัวเรือนนะคะซึ่งยังมีหน้าที่ที่เรายังต้องเร่งทําอีกทางคมนาคมค่ะได้ส่งอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะไปดูในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคนะคะถนนหนทางต่างๆที่ถูกตัดขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนดอยอย,อย่างเงี้ยค่ะท รอการช่วยเหลืออยู่นะคะทางทหารเองก็ได้ส่งเครื่องมืออย่างเต็มกําลังอยู่ในพื้นที่ฉันคิดว่าทุกท่านเห็นภาพนี้อย่างชัดเจนว่าไม่มีใครนิ่งเฉยไม่มีใครนั่งอยู่กับบ้านรอดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วปล่อยผ่านไปแต่ทุกคนทํางานกันอย่างเต็มที่ด้วยความตั้งใจอยากที่จะให้สถานการณ์นี้ผ่านพ้นไปโดยเร็วแล้วก็สถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนจะไดช้ชีวิตใช้ชีวิตได้ตามปกตินั้นได้กลับมาโดยเร็วเช่นเดียวกันค่ะ,คะก็ท่านเอง ต้องขอบคุณนะคะทางท่านผู้ถามท่านถากูลยะแสงนะคะที่ได้มีความเป็นห่วงแล้วก็อยากที่จะทราบถึงความคืบหน้าของการทํางานของทางภาครัฐค่ะเราเองก็จะได้ร่วมมือกันทํางานทั้งในพื้นที่นะคะแล้วก็ในจุดที่จะต้องเฝ้าเตือนพี่น้องประชาชนให้เฝ้าระวังภยัยให้เตรียมพร้อมรับน้ำนะคะให้อยู่ในที่ปลอดภยัยให้รักษาชีวิตของตัวท่านนะคะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างนั้นได้กลับคืนมาสู่ปกติโดยเร็วที่สุดด้วยการทำงานร่วมกันของทุกๆฝ่ายค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะคุณครับยังมีเวลาเหลือ โอเคเท okay. ่าที่ฟังมาก็คือมาตรการเยียวยายัางไม่ชัดเจนนะครับ <Okay. S 2> คือยังไงของในการเยียวยาผู้ประกอบการยังไงก็ฝากเป็นการบ้านของรัฐบาลนะครับในการฟื้นฟูการท่องเที่ยวครับครับเริ่มคําถามที่3นะครับโอเคครับนอกจากการช่วยเหลือผู้ประกอบการและการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวแล้วในกรณีของเมืองแม่สายเราจะกอบกู้เมืองให้เมืองแม่สายกลับมาผมอยากทราบว่ารัฐบาลสนับสนุนเทศบาลเมืองแม่สายในการกอบกู้เมืองแม่สาย ทั้งระบบน้ำประปาระบบระบายน้ำคลองต่างๆที่เต็มไปด้วยโคลนผนังป้องกันน้ำท่วมที่พังลงมาการจัดการขยะการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานต่างๆให้กลับมาเร็วที่สุดได้อย่างไรท่านมีแผนและกรอบเวลาในการฟื้นฟูเมืองแม่สายท่านได้เตรียมวงเงินงบประมาณในการสนับสนุนเทศบาลแม่สายไว้เท่าไหร่พร้อมใช้เมื่อไหร่เพื่อที่พวกเราจะช่วยเหลือฟื้นฟูเมืองแม่สายให้ทันภายในวันที่31เอตุลาก่อนที่จะเข้าสู่ ไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวซึ่งเป็นเศรษฐกิจหลักของแม่สายและเชียงรายต่อไปครับอขอบคุณครับเจนตานตีครับค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ ดิฉันก็ต้องบอกว่าในสิ่งที่ดิฉันได้ชี้แจงแล้วก็นําข้อมูลมาให้เนี่ยค่ะชัดเจนที่สุดแล้วค่ะในเรื่องของมาตรการการเยียวยาแต่จะไม่ตรงใจท่านที่ท่านถามว่าแล้วเราจะกอบกู้เศรษฐกิจขึ้นมาได้อย่างไรในเรื่องของการพักชําระนี้นะคะเรามีนโยบายตัวนี้อยู่แล้วที่ท่านเองอาจจะไม่ทราบถึงกระบวนการแล้วก็ในส่วนของการทํางานจากทางภาครัฐฉะนั้นก็ต้องพูดให้ชัดเจนว่าเรามีมาตรการที่ครบและรอบด้านทั้งในเรื่องของการฟื้นฟูสถานที่ที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจให้กลับคืนมาดังเดิมในเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐิจ ฉันก็ต้องเรียนว่าเมื่อวานนี้ที่ทางรัฐบาลเองเราได้ปล่อยเงินดิจิ t a ลวอลเลตออกไปนะคะ10,000บาทถ้าหากว่าท่านจะดูข่าวแล้วก็ได้เห็นถึงความตื่นตัวของพี่น้องประชาชนหลังจากได้รับเงินจํานวนนี้ไปแล้วก็ได้ไปจับใจ่ายใช้สอยกันแน่นอนค่ะในพื้นที่ทั้งที่เกิดเหตุและที่ไม่ได้เกิดเหตุเนี่ยค่ะถ้าหากว่ามันมีการหมุนเวียนของเศรษฐกิจมันก็จะเป็นสิ่งที่ สืบต่อกันมาในพื้นที่อื่นๆด้วยว่าพื้นที่นี้ดีนะคะพื้นที่อื่นก็ตามมาและการจ่ายเงินของเราก็คือเป็นไปแบบทั่วประเทศนะคะเราเองไม่สามารถที่จะทํางานได้เพียงแค่พูด พูดพูดแต่ไม่ได้ทำนะคะในีวันนี้ที่ท่านเห็นข่าวค่ะเราลงไปลงมือทําในพื้นที่จริงๆลงไปช่วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่จริงๆถ้าพูดอย่างเดียวแล้วไม่ทาสถานการณ์สถานการณ์ก็คงไม่สามารถกลับมาได้อย่างโดยโดยเร็วเงินงบประมาณงบกลางก็คงจะไม่ได้ออกไปโดยเร็วนะคะถ้าหากว่าทําแล้วไม่พูดแล้วไม่ได้ทําอะไรเนี่ยค่ะก็ต้องเรียนท่านประธานแล้วก็ที่แม่สายที่ท่านได้สอบถามเมื่อกี้นี้นะคะที่ท่านได้เรียนไปแล้วแต่ท่านอาจจะไม่ได้ฟังเพราะอาจจะอ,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 อยู่ใน สนใจจุดอื่นอยู่นะคะฉันบอกแล้วว่าเงินที่เราได้งินทดลองราชการไปแล้ว100ล้านเนี่ยค่ะก็คือลงไปในพื้นที่ที่เกิดเหตุได้โดยตรงเชียงใหม่แม่ที่เชียงรายได้รับแล้วนะคะและส่วนที่จะเพิ่มเติมมาใน อนาคตนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพะเยาลำปางสุขโขทยัย <Th ai> ก็เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันมีแนวโน้มที่เราจะต้องเ,ออเพิ่มเงินทดลองราชการในส่วนนี้เช่นเดียวกันท่านอย่าเพิ่งคุยนะคะท่านฟังก่อนท่านจะได้รับทราบว่าดิฉันได้พูดอะไรให้กับท่านฟังบ้างนะคะท่านจะได้บอกว่ามันไม่ชัดเจนอย่างไรเพราะที่ดิฉันได้ตอบท่านไปนี้ถือว่าเป็นความชัดเจนแล้วก็มีกำหนดการก,การกอบการทํางานอย่างชัดเจนแล้วด้วยค่ะอยากให้ท่านฟังให้ชัดเจนะนะคะดิฉันเองอยากที่จะเห็นพี่น้องประชาชนมีกําลังใจที่ดีอยากที่จะเห็นข้าราชการได้ทํางานด้วย ความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ต้องมีภาวะกดดันจากทางโซเชียลนะคะว่าทำงานหนักมากแต่โซเชียลไม่ได้เอาไปออกให้คนอื่นเห็นเลยแต่ในขณะที่บางคนไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่โซเชียลเยอะทั่วประเทศไปหมด อันนี้่ะมันเป็นการบั่นทอนจิตใจของผู้ทำงานหน้างานจริงๆดังนั้นก็อยากให้ท่านได้ปรับแนวความคิดเสียใหม่ว่าในขณะนี้ทุกๆหน่วยงานค่ะลงไปในพื้นที่แล้วก็อยากที่จะเห็นพี่น้องประชาชนนั้นได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดแล้วก็สถานการณ์กลับคืนมาสู่ปกติโดยเร็วก็ขอให้ท่านได้วางใจนะคะแล้วก็ได้ช่วยกันทำงานช่วยกันตรวจสอบแบบนี้ดีแล้วค่ะแต่ว่าขอให้เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะครับก็ครบเกินเวลานิดหน่อยนะครับก็ทาง